กราบสวัสดีทุกคนนะคะ ก็อยู่ในช่อง penjaa009 Channel นะคะ วันนี้นะคะเพนก็จะมาอ่านมังงะเรื่ององค์หญิงน้อยร้อยเล่ห์ตอนที่ 13 กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ มา องค์หญิงน้อยร้อยเล่ห์ ท่านพ่อป่วยหรือ ป่วยอะไรอะตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะ ไม่ต้องห่วงข้าไปสืบมาให้แล้วพะยะค่ะ พระราชาแค่จับไข้นิดหน่อยเท่านั้น และไม่ได้ประชวรอะไรมากมาย ดีที่แค่จับไข้อะแต่ถึงจะแค่ป่วยนิดหน่อยก็ประมาท แต่ก็ประมาทไม่ได้ เพราะหรือจะเป็นเพราะเมื่อคืนนะ เมื่อคืนก่อนนะ แทนที่จะเป็นห่วงเขาเป็นห่วงตัวท่านเองก่อนเสียจะดีกว่านะพะยะค่ะ มีคนมาหาเรื่องท่านแล้วนะเอ๊ะ ออกมาสักทีสิ ยังทำท่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวอีกให้กระหม่อมมารอตอน อีรอตรงเนี้ยเสียตั้งนาน พระธิดาไม่รู้ว่าตนทำผิดอะไรจริงๆหรือเปล่าพะยะค่ะ ชื่อว่าอะไรนะ คาสันพ่อมดปีศาจ ไม่น่าชื่อว่าคาสันหรอกนะ ชื่อว่าคาซากมากกว่า บอกว่าไปช่างเถอะ เป็นพ่อมดงั้นเหรอ ประชาชนในเมืองโอเรนติกรู้กันดีว่าบ้านเมืองยิ่งใหญ่เพราะความปักปั่นของเหล่าพ่อมดทั้งนั้น เหล่าพ่อมดใช้พลังทำให้ประชาชนสะดวกสบายและยังช่วยให้พระราชาบริหารราชการได้ง่ายขึ้น และผู้ที่โดดเด่นที่สุดในก็คือคาซานพ่อมดปีศาจเพียงคนเดียวของเมือง เขาไม่ใช่แค่พ่อมดที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองขณะเดียวกันก็เป็นขุนนางที่สำคัญของพระราชา มีทั้งอำนาจและตำแหน่งที่สูงส่ง ในเมืองนี้ ผู้มีชื่อเสียงเช่นนี้มาหาข้าด้วยตัวเองเรื่อง อีเลยเหรอ ปะ ชิบ เฮ้ ท่านเอลซ่า ตามที่นักเวทของพระราชาตรวจสอบเรื่องว่า เมื่อวานท่านไปพบกับฝ่าบาทมา พวกเราสงสัยว่าอาการประชวรของพระราชาจะเกี่ยวข้องกับพระธิดา จะเป็นเพราะตอนที่เสด็จพ่อส่งข้าเมื่อวานจึงโดนฝนจนจับไข้ อีกเดี๋ยวข้าจะไปเยี่ยมท่านพ่อ เร็วไร พระราชาเป็นประมุขของเมืองร่างกายวิเศษเช่นนี้จะจับไข้เพราะลมฝนได้อย่างไร ฮะ ข้าเดาว่าพระธิดาคงเป็นองค์หญิงในตำหนักเย็นจนเคยตัวจนลืมว่า ตนเป็นสตรีกาลกิณีผู้นำความวิบัติมาให้ผู้อื่นอยากเข้าไปตบซะเหลือเกิน พูดมาได้หนึ่งครับก็สตรีกาลกินีสองครับก็สตรีกาลกินี ไม่แน่พระราชาอาจจะโดนความโชคร้ายจากตัวท่านมาแปดเปื้อนเลยนะเลยประชวรเฮ้ยโมโหซะเหลือเกิน แม้เสด็จพ่อจะจับข้าเพราะข้าจริงๆแต่มันเกี่ยวอะไรกับการที่ข้าเป็นสตรีกาลกินีด้วยเนี่ย พ่อมดปีศาจอันดับหนึ่งอะไรนี่มันพวก งามง่ายพวกงามง่ายอันดับหนึ่งต่างหาก ตอนนี้คุณทั้งวังหลัง รู้เรื่องนี้กันหมดแล้วทั้งพระราชินีและพระธิดาเป็นห่วงพระราชามากและยังมีคนไม่น้อยที่อยากจะลงโทษท่านเพราะท่านเป็นตัวต้นเหตุของอาการประชวร แต่พระราชินีเป็นคนจิตใจดีจึงไม่ให้ข้าลงโทษสถานหนัก เพียงแค่หวังว่าหลังจากนี้พระธิดาจะเคารพรับสั่งของพระราชาห้ามออกจากตำหนักเย็นตามใจชอบจะได้ไม่ต้องไป พบปะกับพระองค์อีก แต่ตอนนี้พระธิดายังทรงพระเยาว์พระราชินีจึงเป็นห่วงเลยรับสั่งให้เข้ามาใส่กุญแจมือเวทนี้ ถ้าพระธิดาออกจากอาณาเขตของตำหนักเย็นกุญแจมือก็จะรันแน่นขึ้นถ้าทำไม่ดีก็อาจจะทำให้ฝ่าบาดเจ็บปวด บาดเจ็บได้นะพะยะค่ะ ที่แท้พระราชินีก็ส่งเขามานี่เองเห็นทีพ่อมดปีศาจเนี่ยจะเชื่อฟังพระราชินีมากสินะ กุญแจมือนี่แน่นชะมัดด้านไหนบอกว่าพระราชินีจะไม่ลงโทษข้าขังข้าไว้อย่างเนี้ยไม่นับว่าเป็นการลงโทษหรอกเหรอ เฮ้ยหากไม่ใช่คำสั่งของพระราชินีข้าคงไม่มาตำหนักเย็นส้มซอนี่หรอกทำให้อีทำไม่ดีเอาซะเลยแปดเปื้อนความโชคร้ายไปด้วยก็ได้ เอาเถอะที่กระหม่อมจะพูดก็มีแค่นี้แหละทูลลา ข้าน้อยเลวี่ถวายบังคมท่านพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ฮะ เจ้าคือเลวี่หรือเรื่องพระราชินีเคยพูดถึงเจ้าเรื่องเมื่อวานเจ้าไม่ดูแลพระธิดาให้ดีก็ต้องรับผิดชอบ ด้วย ลดเบี้ยของเจ้าครึ่งปีนี่คือโทษของเจ้า ข้าน้อยรู้ถึงโทษทันแต่ดูแลเด็กน้อยนี่ไม่ง่ายเลยขอให้ท่านกลับไปช่วยพูดอะไรให้ข้าน้อยสักหน่อยได้หรือไม่ดูซิว่าจะ ลดโทษของข้าน้อยได้บ้างไหม พ่อมด ท่านพ่อมดมาตำหนักเย็นที่แสนห่างไกล เองจะต้องเหนื่อยแล้วเป็นแน่ข้าน้อยเพิ่ง ต้มชาแดงเสร็จหากไม่รังเกียจก็เชิญดื่มก่อนแล้วค่อยกลับไปสิขอรับ นี่ไม่เหมือนนิสัยของเลวี่เลยนะ ต้มชาแดงอยากจะเอาใจข้าเหรอ <laughs> <laughs> ลองกินดูสิ <laughs> เดี๋ยวค่อยรู้จุดจบ ช่างเถอะ เมื่อครู่ก็พูดไปเยอะคอแห้งพอดี เดี๋ยวสิ นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันชาอะไรของเจ้าเนี่ย ทำไมทั้งเค็มทั้งเผ็ดเด้อ ข้าลืมไปท่านเป็นถึงพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่ปกติก็ดื่มชาแดงชั้นดี ที่นี่คือตำหนักเย็นที่แสนต่ำต้อย คงมีแต่ของดีๆเช่นนั้น ไม่เห็นจะมาก หรอก เมื่อครู่ที่ท่านดื่มไปคือชาแดงดองกับหมูสามชั้น และผักดองแม้ใบชาจะขึ้นราบ้างแต่ก็คงดื่มได้นะขอรับ <laughs> อะไรนะ คนใช้ต่ำต้อยอย่างเจ้ากล้าเอาชา <laughs> ชื่อขึ้นรามาให้ข้าดื่มงั้นเหรอ <laughs> ทำยังไงได้แล้วคนของที่ส่งมาตำหนักเย็นในทุกๆปี ก็มีแค่นิดเดียวของดีๆก็ต้องเก็บไว้ให้พระธิดาของเราอยู่แล้ว จะเอามารับแขกสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไง ถึงพวกท่านจะมองว่านางเป็นสตรีกากินีแต่สำหรับข้านางคือเจ้านายคนสำคัญของเลวี่ข้าไม่มีทางยอมให้ใครมาทำร้ายนางได้หรอกนะ เอ๊ะองค์หญิงน้อยร้อยเล่ห์ก็จบกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อาจารย์อาจารย์